พี่น้องผมทักทายครับพี่น้อง อยู่สวนครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงปานใดครับ ก็ขออภัยหลายๆ ครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆ ครับผม น้ำก็เริ่มขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ไปทางไหนแล้วพี่น้อง อยู่แต่สวนครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยบ่ได้ลงนะครับพี่น้องครับ นี่ก็ที่เอามาลงให้พี่น้องได้ <coughs> เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม ว่าเป็นจั่งใดกิจกรรมอยู่สวนครับผม นี่ครับ ผมก็ตัดต้นไม้ครับผม ตัดแต่งกิ่งครับ มันหกโพดครับ หกขิงไคครับ หกหญ้าคานำ รอน้ำเข้ามาไหลลีครับ พี่น้องเอ้ย หกครับพี่น้องผม บรรยากาศพี่น้องครับ อยู่บ้านสวนครับ อยู่สวน ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับ นี่หญ้างามๆ นี่ก็สิเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายอยู่ครับผม มันหกแล้วนี่ ให้มันสูงกว่านี้ก่อนครับ ครับผม บรรยากาศพี่น้องครับ พาพี่น้องมาให้อาหารปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ใกล้สิได้ลาบได้ต้มแล้วครับผม ผมก็สิเอาผ้าเขียวออกอยู่ครับ มันกรีดครับ เจ้าบ่อนั่นก็ย่านนกมันเข้าไปกินนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ ครับ พี่น้อง ให้อาหารปลาแล้วครับ อาหารปลาดุกครับ ใกล้สิใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ใกล้แล้วครับผม ปลาดุกอุย บรรยากาศสะพานครับพี่น้องครับ สะพานก็ยังแข็งแรงอยู่ครับผม ไม้ไผ่นี่ทนอยู่ครับ ไม้ไผ่นี่ที่ๆ เลยหนูป่า ข้างนอกก็มีป่าครับ บักหอยหลายอยู่ครับ นี่แหละ ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งผักครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งผัก ไปดูหอมแบงครับผม บักหอม ต้นหอมครับ หอมแบง เบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง งามบ่ กล้วยถืกฝนงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เขียวแล้วครับ ถืกฝุ่นครับผม ถืกปุ๋ย ปุ๋ยคอกครับผม ไปพี่น้องครับ ผู้ใดครับ จังไรมาตัดงาบักพร้าวออกครับผม โอ้ นี่ครับผม ผักบุ้ง หอม ปลูกใส่นำกันครับ ถืกฝน ตกบ่ตกมาเลยครับ มืดอ้อมทีบอยู่ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ต้นฝรั่งก็งามแล้ว นี่ครับผม งามแล้ว ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง นี่บักบวบ บรรยากาศครับพี่น้อง เอาอาหารให้ปลาครับผม พาพี่น้องย่างชมครับ ตะไคร้ก็งามครับ ตะไคร้ครับผม เสาวรสก็มีครับ บักกะทกรกครับ บักม่วงเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง ม่วงสามฤดูครับนี่ นี่เป็นปลากินพืชครับ ปลากินพืชที่อยู่ในร่องในครับ โอ้ เขานี่งามครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเกี่ยวให้งัวให้ควายอยู่ดอก นี่ครับ โอ้ย ยังต่อนะครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ หญ้าหลายครับ หญ้า น้ำท่วมนี่นะ ใส่เป็นปุ๋ยอาหารปลาอย่างดีหมดละ หญ้านี่ เดี๋ยวปลากินพืช ปลาตะเพียนก็กินเบิดแหละ ปลาค่อก็หลายครับ ผมเลี้ยงปลาค่อนำพร้อมเลย ปลาค่ออยู่ในร่องหลายอยู่ โซนนี้เขาบ่มาหรอกครับ ปลา เขาสากินอยู่มุมเนี่ย ผมเคยให้มุมเนี่ย บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้ว บ่ตก มืดซื่อๆดอก ปลามันจะอยู่โซนนี้ครับผม สังเกตน้ำได้ครับผม ปลามันสิอยู่โซนนี้ ในโซนไหนมันอยู่ มันสิอยู่หั่นแหละ โซนนี้ก็อยู่ หม่องหั้นโยนให้ก็บ่อยู่ ปลามันสิอยู่แถวนี้แหละ ปลาหลายเลย เป็นปลาตะเพียนครับส่วนมาก ปลาตะเพียนปลาในปนกันครับ แต่ว่าปลาตะเพียนอาศัยความเร็วว่องไว มันรอดอยู่ครับ เดี๋ยวงามๆ ได้มาเกี่ยวหญ้าเลย โซนนี้เขาอยู่ ปลาอยู่โซนนี้นี่ ปลาล่ะ อันนี้โซนปลาตะเพียน ปลากินพืช ปลานิล เขามารวมกันอยู่นี่เถาะ อันนี้ตำแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาออกอยู่ อันนี้ปลาหมอครับ ปลาหมอ โอ้ ขาหน่อย บ่มีปลาเลย ออกไปเบิดแล้วบ่ มีแต่บักหอยเต็มอยู่นะ ไข่บักหอยแซวด้วยครับนะ บักหอยหลายครับ หมดอีกแล้ว น้องเอ้ย ฝนตก นี่ฝนตกพอดีเลยครับพี่น้อง แท้ ร้านป้าในป้าฝนตกครับผม ร้านมาใส่ฝนครับ มาใส่เบ็ดครับ ติดฝน โอ้ พี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บเลยพี่น้อง ฝนใหญ่ครับ ตกครับ ท่วมแล้วพี่น้อง โอ้ เย็นดีครับ สดชื่นเลยพี่น้อง
ปล่อยสารครับ แม่ไปไหน